ถือจังสั้น
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับวันนี้
กลางแง่
คุณนายแม่มา จุดธูปครับ
กลางข้างหลังมีไหมให้กันพมไปข้างหน้า
โอ้ยพี่น้องที่จะซื้อธูปขึ้นซื้อแดดออกแล้วครับคนครับ อันนี้ตั้งแต่ปักเลยพี่น้อง คุณนายแม่ถือธูปขึ้นซื้อในแดดออกเลย แจ้งจ้างปังครับ เนี่ยพี่น้องแดดออกเลยครับคุณนายแม่ คุณนายแม่แค่จุดธูปไปซื้อครับ
ขอเวทีมาตั้งตรง สนามกีฬาเด้อเพราะว่า ตั้งเวทีก็บ่ได้มันเลยมาขอสถานที่ตรงนี้ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ ฟ้าเบิกฝนออกไป เพราะว่าให้ลูกให้หลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมงานเฮากำลังตั้งเวทีจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ลูกให้หลานได้ดีรับมวลราบรื่นมาแรงเป็นวันที่ตรงวันที่ 28 มิถุนาเนาะ
ครับมิถุนา 68
มิถุนากรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นี่เป็นมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ค่ะ ข้าวงศาเนาะ ขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้ยแดดออกแล้วครับพุ่นครับ
ขอ
คนลุกพี่น้อง
ฝนบ่ให้มีฝน
โอ้พี่น้องขนลุกเลยครับ
เจ้าที่เจ้าทางโอ้ขนหัวลุกเลย
ขนลุกเลยครับวาบๆเลย
พระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะ ขนหัวลุกหยาบๆเลย
ขนหัวลุกเลยครับพี่น้องบ่เชื่อบ่เชื่อบ่แม่นนะครับบ่เชื่อก็อย่าข่วมอย่ากายครับบ่เห็นบ่แม่นบ่มีครับพี่น้องนี่นะครับ
ปิดวง
คุณนายแม่จุดธูปปุ๊บ แดดออกปุ๊บเลยครับพี่น้องขนลุกวาบเลยครับ
หลั่งไหลเข้ามา FC ทางไกลทางไกลอยู่ไกลอยู่เหนือ
เนี่ยขนลุกเลยเนี่ย
หลั่งไหลมาเลยนะจ้า
ศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้เจ้าที่เจ้าทาง
ขนลุกเลยครับ
เบิกฟ้าเบิกฝนเบิก
ฝนครับ
เบิกออกไปเบิกออกไป
ก็จะให้แม่ว่าเบิกออกเออขนลุกครับพี่น้อง
บ่ให้มีฝนบ่ให้มีลม ให้มีแดดมื้อนี้ให้แดดซะเพราะว่ามันฝนปุรินมาแล้ว ขอซะขอซะให้ลูกให้หลานได้เล่นดีร่ำมวนเอาเบิกแล้วเบิกแล้วให้ราบรื่น
สาธุ มันมาเฮงๆปังๆคนมาหลายๆ
ต้องห่วงดอกของแท้เนาะ
ของแท้มาแล้ว
นี่ครับแม่
อันนี้ 22 ดอก
ไปตั้นหน้า มาแล้วเบื้องบนมาแล้วเบื้องบน ป๊าดไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเนี่ย
ว้า
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
คิดฮอดเด้อแม่เด้อ
ขนหัวลุก
คิดฮอดเด้อมัน
ขนลุกเลยแม่ นี่ครับขนลุกวับๆแล้วแดดออกเลยครับพุ่น
อีหลี
พี่น้องพุ่นครับ แดดแจ้งออกจากปังเลยครับ
ขอให้มีแดด แล้วก็ให้แห้ง
ครับ
แม่หน่อย
บ่ให้มีลมบ่ให้มีฝนให้มีแดดซะมื้อนี้เอา
แม่นแดดแล้วเพราะตอนนั้นแม่ว่าให้แดดออกแดดแจ้งจังปังเลยครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาให้ราบรื่นให้ไหลลวง ให้เล่นดีร่ำมวนมื้อแลงนี่
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ประสบความสำเร็จ <coughs> ขอ2 ล้าน
เออครับเอา
บ่ว่าสิเป็นออนไลน์บ่ว่าสิเป็นหน้าเวที
เอารวมกันแล้วเนาะรวมกันแล้วรวมกันแล้วนะครับ
ลูกหลานเคยมาขอเราก็เลี้ยงแล้วเด้
ครับ
เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วเกียแล้ว บ่ว่าสิเป็นผู้ตาให้บ่ว่าสิเป็นผู้เบิกฟ้า
ครับ
ผู้เผือกยาโมผู้โมยาเผือกเลี้ยงแล้วเรียบร้อย
ครับ
ไปเลี้ยงวันที่ 25ที่แล้วมา
ครับ
ที่ผ่านมา
โอ้ยขนลุกแน่ๆแม่ขนลุกครับขนลุกขนลุก
ผู้ขากะขอโชคขอชัยขอสมบัติก้อนใหญ่ให้ลูกให้หลานได้ตั้งเวทีตอนนี้ก็ให้ราบรื่นทุกสิ่งอย่างหน้าเวทีก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อวันที่ 28 เอา
แล้ววันที่ 4อยู่นี่ไหมนะแม่วันที่
วันที่ 4
อยู่นี่หรืออยู่โน่น
เดี๋ยวค่อยคุยกันอีก
อ๋อครับ
จังว่ากัน เพราะว่าตรงนั้นมันบ่ได้แล้วเนาะ
ครับครับบ่ได้
เฮาก็อาจจะตรงนี้ก็ได้เพราะว่าเฮาอาจจะบ่เก็บเฮาอาจจะบ่เก็บเวทีอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้
ครับ ยุบลงยุบลงยุบลงนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เพราะว่ามันจะเป็นงานพ่อสงกรานต์วันที่ 4 กรกฎาคมต่อไปนะคะ
ครับพี่น้อง
แฟนคลับ FC พี่น้องสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นทางใต้ทางเหนือหรือว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเด้อค่ะเด้อให้มาเด้อมาม่วนมา
มาเอาบุญนำกันนะครับ
บ่แม่นบ่ทันได้ฮอดบุญเด้มื้อนี้เป็นมื้อปิดวง
เอามื้อนี้ปิดวงมาปิดวงก่อน
ให้มาม่วนมาเตยมาเสดิร์ดนำกันซะก่อนมื้อนี้เนาะเดี๋ยววันที่ 4 กรกฎาคมเดือนหน้าจังว่ากันอีกเทื่อหนึงให้ลูกให้หลานราบรื่นทุกสิ่งอย่างโอ้ดีดอกราบรื่นราบรื่น
ครับครับป้าขนลุกครับ
ดี
เออพี่น้องบ่ล่ะแดดออกตั้งปังเลยครับ
คันสมมุติว่าแล้วเด้อแม่สุภาพเอาไว้มื้อนี้
เอาหนึ่งสอง
ให้ราบรื่นทุกสิ่งอย่างให้แล้วทุกสิ่งอย่างมื้อนี้คือวันที่ 28 มื้อปิดวงนี่เดี๋ยวแล้วงานแล้วคันได้คือประมาณว่า
ทะลุเป้า
ขอทะลุเป้าคันทะลุเป้าแล้วสิมาเลี้ยงเราให้ใกล้ตรงอยู่หม่องนี้ละณที่ตรงนี้แหละ
มาเลี้ยงผู้เพิ่นปกปักรักษาอยู่นี่เนาะ
จ้า
แม่นที่เจ้าทางพู้นแหล้ว
ปกปักรักษาอยู่นี่สิเลี้ยงเราให้ใกล้โตเด้อขอให้ประสบความสำเร็จในมื้อนี้งานนี้วันที่ 28 นี่ให้ได้ทะลุเป้า โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุครับพี่น้อง เอาแน่แม่จุดธูปปุ๊บขนคิงลุกหยาบเลยพี่น้องขนคิงลุกแดดออกเลยครับบาดว่าหันคึมๆไหม
กำลังสวย
อืม จุดธูปปุ๊บแดดออกปั๊บเลยครับพี่น้องฮอตาเบาครับ บ่เสือจะลบลู่ครับพี่น้องบ่เห็นบ่แม่นบ่มี อย่าข่วมอย่ากาย คายอ้อนะครับพี่น้อง โอ้ โอ้สวัสดีครับเมียถามหาไป
เรียกว่ามือได้สิมาสั
เมียถามหาแล้วมั้งหมดให้กลับบ้านได้แล้วมันมั้ง
กำหนดแล้ววันที่10
โอ้บ่เกินวันที่10เนาะ คันบ่มานี่ งาอยู่หน้าก็หลายเลยบ่หกเลยบ่หึงเลย เขานำทำปลาไปเลยครับพี่บ้านผู้ใดเห็นไห้หิ้งเลย
บ่ได้เฮ็ดให้หน้าเด้นี่เป็นข้าราชการเก่า
โอ้ข้าราชการเก่าบ่ได้เฮ็ดให้หน้าซื้อเขากินเอาเนาะครับเนาะ อย่าไปเฮ็ดเถอะมันใหญ่หนึ่งเมียสองบ่คุ้มค่าดอกซื้อกินนะบ่เมื่อไรปานนี้ผมบ้านขอ3เที่ยละปีน่ะ <laughs> พี่น้อง
ใช่ก็มือได้พอสิมา
กลับไสครับนี่สิกลับ
กลับกรุงเทพฯรังสิต
โอ้โอ้โอ้ไปคนกรุงเทพโอ้ คนกรุงเทพป่ะเนี่ยโอ้ บ่ธรรมดาตัวเป็นคนกรุงเทพตัวเนี่ย
นี่แหละจังว่าบ่ลงไปนะแล้วสักคนยังลงไปนะ
ครับ เป็นคนกรุงเทพ
จะว่าข่อยว่าไปลงรถอยู่บ้านไฟกินรถไฟดีกว่า มันจะสบาย
มันบรรยากาศแล้วไปเรื่อยๆฮะ
มันจะบ่ฮอดไว้ไปเรื่อยๆรถทัวร์ฮอดไว้โพด
อ๋อ
ยังน้ำทางรถไฟอ่ะ
บ่
เอาไปลงยังบ้านไผก็คือมันขึ้นอยู่สะพานนวด
แม่นบ่
เอออยู่สะพานก็มีสถานีนี่สะพานนี่สถานีก็มี เออ
เพราะว่ารถไฟมันได้ย่างตลอดเด้
เออ
รถทัวร์ย่างบ่ได้เด้
มันซ่ามันสิค่าปิ้งไก่ที่บัดนี้
ว้า
มันแล่นซ่าแล้วค่าปิ้งไก่
วันนี้เพิ่นขายเพียงไกลเดียวจากนี้ไป อะจากนี้ไปฮอดโคราชนี่จอดแต่ว่าทางสถานีนี่ปิ้งไก่จากเมืองพ้นมาลงบ้านไผ่จากบ้านไผ่มาลงเมืองพ้นอยู่พ่อมันนี่แหละ
เดี๋ยว
ที่อย่างอีก
ทีมอยู่ในร่างเขาบ่มีบ่
เอาไฟดิคือบ่เอาไฟ ฮะ
ไปเบอร์ห้าง
หมูกับหมูมีเสียมันได้แต่สี่ตัว เอาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ LED ครับล่อขึ้นได้ครับเอา ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วก็ไลค์ก็แจ้งครับพี่น้องป้านในเนี่ยจุดธูปขึ้นปุ๊บพี่น้องแดดออกแจ้งจ้างปางเลยครับเอา มือแรงนะครับมือแรง ถ้าใครมาไม่ได้เข้ากลุ่มเลยนะครับ149 บาทนะครับ149 บาทพี่น้องเอา
พาพี่น้องไปเบิ่ง
ขอบคุณโอ้ผมครับประตูด้านหน้าประตูเดี๋ยวมันเห็นแล้วสิพาไปเบิ่งอยู่ครับคุณ เอาคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า